First fighter here is from the blue corner, twenty-four years of age, standing one hundred eighty-nine centimeters tall, with a fight record of thirty-seven fights with twenty-three wins, representing Brazil. Please give it up for Gabriel Pereira.
ไอ้หนุ่มก้านยาวครับ จากบาเยียบราซิลครับ กาเบรียล เปเรราครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรครับโอ้โห แหม อีกสิบกว่าเซนนี่ก็ ถึงสองเมตรแล้วครับวัยยี่สิบสี่ปีครับจากภูเก็ตไฟท์คลับ โอ้ดูตัวแกนี่สูงจริงๆครับและน้ำหนักแค่ เจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ ผอมสูงครับ
และนักชกจากมุมแดงครับอายุ ยี่สิบแปด ปีจากร้อยเอ็ดประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรชกมาแล้วถึง เจ็ดสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ ห้าสิบห้า และเสมอ สอง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ศรขาวศิษย์กำนันลือ from Thailand
นักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ แต่รายนี้ขยันจริงๆซ้อมเช้าซ้อมเย็นครับตอนนี้ นี่คือศรขาวศิษย์กำนันลือครับ ตอนนี้นี่ถือว่าเป็นแชมป์โลกมวยไทยคนเดียวของประเทศไทยของ ไอ บี เอฟ มวยไทยครับในรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวท
ก็ ไอ บี เอฟ ก็สหพันธ์มวยไทยสหพันธ์มวยนานาชาติมวยไทยครับ นี่ครับเทียบส่วนสูงครับหนึ่งร้อยแปดสิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ยี่สิบแปดกับยี่สิบสี่ครับ ศรขาวนี่โอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบนี่ไม่เตี้ยนะครับ เอามาเจอกาเบี้ยวเนี่ยครับ โอ้เห็นชัดเลยครับ
โอ้วันนี้อาจจะต้องแหงนหน้าคุยเลยครับ สำหรับพี่ทัศน์หรือว่าศรขาว
ช่วงโควิดนี่ก็ต้องไปขับรถตู้เลยนะครับศรขาว ต่อยมวยเป็นพาร์ทไทม์ครับ โอ้ยโดนหมัดซ้ายศรขาวโอ้โห
โอ้ แม่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยครับ แค่ช่วงนั้นนี่ถือว่าร่างกายเปรี้ยเลยครับศรขาว มาแล้วครับแข้งซ้ายยังติดบัง
จัดเป็นมวยที่ถือว่าวงในนี่ถือว่า ดีมากๆอีกคนนึงครับสำหรับศรขาว
สับล่างครับ
อืมขยับนี่กาเบรียลผวาเลยครับ หมัดซ้ายครับโอ้ดีครับ
โอ้ โหนี่แหละครับของดีครับ จิ้มลำตัว เจอกับเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะนะครับศรขาวครับเช่นเดียวกันกับแกเบรียลครับ
และที่สำคัญนี่ประสบการณ์นี่ไม่ต้องห่วงครับศรขาวนี่ต่อยมาแล้วครับทั่วโลกครับ แหมไปคว้าแชมป์นี่ ไอ บี เอฟ มวยไทยนี่ไปถึงญี่ปุ่นเลยนะครับ
โอ้โหหมัดขวามาแล้วครับ แข้งขวาไปโอ้ค่อยๆนวดไปครับศรขาว
อ่า กาเบรียล ตกใจอะไรหรือเปล่าครับ
แม่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์นะครับเจอกับกาเบรียลนี่ต่อยยากเหลือเกินครับ ถือเป็นคู่ต่อสู้ที่หินคนหนึ่ง
ก็แกสูงอะครับดูครับช่วงชกนี่ได้เปรียบนะครับ
โอ้ไต่ขวาสูงครับ
ติดบังครับโอ้แข้งขวาศรขาวเข้าอ่ะวงในตีได้ยังครับแต่งตัวอยู่แต่งตัวอยู่ แม่ แต่งตัวนานไปหน่อยครับยังไม่ได้ตีครับศรขาว
ต้องถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงร่างทองของศรขาวเลยครับ ฟอร์มกำลังดีครับแข้งขวาไปแล้วโอ้โดนหนึ่งสองเหมือนกันครับแต่ว่ายังเป็นปลายปลายหมัด มีศอกงัดมานะครับกาเบรียลตี
ไปหน้าศรขาวตี
โอ้โหจะมาโดนเข่ากับขุนเข่าหรือได้เลย
โอ้ดูแล้วดูแกป้ายหน้าสิครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ต้องแขนแข็งแรงนะครับถึงจะทำแบบนี้ได้ครับ
แข้งขวามาครับหมดยกซะก่อน
ต่อยมวยทั้งยกนี่หน้าขรึมแล้วหมดยกนี่ยิ้มฟันขาวแล้วสำหรับศรขาว
ดูไฮไลท์ครับ โอ้โหลูกนี้ครับเสียหลักด้วยเลยครับยิ้มแป้เลยครับ
วูบเลยครับ
แกเบรียล
โอ้โหดู ตวัดแข้งขวานี่ข้ามหัวไปเลยครับโอ้โดนขวาของกาเบรียลครับ นี่จังหวะป้ายหน้าของศรขาวครับ กาเบรียลชิงตีเหน็บก่อนครับแล้วศรขาวตีคืนครับ อ่ะมาดูต่อยกที่สองครับ
โอ้โหถีบยันไว้เลยครับ แกเบรียลถีบทีนึงก็โอ้โหใครจะไปเข้าถึง ถีบยันไว้ครับโอ้โหแกยาวเจ้าโอ้โห
อ้าว อ่าถ้าอย่างนี้แหละครับศรขาวบอกมาใกล้ๆแบบนี้ดีกว่าครับ
อ่ะโดนเข่ามาโดนเข่ามาชอบอยู่แล้ว
แข้งขวา
แข้งขวาไป ล็อกมาโน้มลงมาโอ้โหโน้มกาเบรียลลงมานี่ไม่ธรรมดาครับแข็งแรงครับ ตีได้ไหม
กาเบรียลแกก็บี้ศรขาวจนติดมุมครับไม่ให้มีพื้นที่ครับ
แม่ใช้ลูกทีมเลยครับตอนนี้กาเบรียลเปเรล่าแต่ว่าศรขาวเขาฝ่าเข้าไปล็อกวงในตี แหมตีได้ทั้งวันอยู่แล้วนะครับสำหรับศรขาว จิ้มลำตัว อ่าแข้งซ้าย
รัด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 อืม
แหมมีขย่มด้วยเป็นนะครับแกเบรียล ชำเลืองมองพี่เลี้ยงนิดหน่อย
รัดมาตีได้ไหมศรขาว
โอ้เริ่มหายใจแรงแล้วครับแกเบรียลเปเรล่าเจอลูกตื้อของนักมวยไทยเข้าไปครับ
โอ้ยแข้งซ้ายเต็มๆครับ ดูครับพยายามจะรัดล่างครับกาเบรียลเพื่อไม่ให้ศรขาวตีเข่าครับ
โอ้ยเสียวจริงๆหมัดของกาเบรียลจิ้มลำตัวไปครับศรขาวเตะขวา
โอ้ยแข้งซ้าย
โอ้โหหนักทั้งสองแข้งนะครับ ไปล็อกมาตี
คือจังหวะการตีของแกเบรียลมันเป็นตีแบบโค้งๆไงครับเหน็บๆมันก็แหมอาจจะยังไม่ได้ทำความเสียหายศรขาวมากนะครับโอ้โหแข้งขวานี้ครับ
มาจิ้มลำตัวครับเอารัดวงในอีก ไม่ได้กินง่ายๆครับ เจอกับมวยเข่าอาชีพ รู้หมดแล้วครับทางแก้ทำยังไง เดินเบียดเข้าไปครับศรขาวครับวางแข้งซ้ายดี
นี่แข้งซ้ายแข้งขวานี่ทำงานทั้งสองแข้งเลยครับศรขาว โอ้เตะแล้วก็ลากมากอดเอาไว้ครับ โอ้กาเบี้ยวจะแก้ยังไงครับโอ้
ตอนนี้กลายเป็นตัวเล็กได้เปรียบนะครับเวลารัดตี
โอ้แล้วกลายเป็นตัวเล็กไล่เตะตัวใหญ่ครับเอามีหมัดนำไปอีกหักมาโอ
โอ้โห
้ย
ต้นตาลโค่นเลยครับ ลุกก็ยาก
โอ้
เอาเจอขวาอีกครับโอ้โห
ย
หมดยกสองครับโอ้โหทำได้ดีเลยครับยกนี้ชัดเจนครับศรขาวศิษย์กำนันลือ
โอ้แกเบี้ยวครับเอายังไงดีครับ อ่ะเดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่ครับหมัดแรกกับแข้งครับหมัดของกาเบี้ยวครับ โอ้เต็มเต็มเลยครับศรขาว แต่แข้งขวานี่ก็เต็มเหมือนกันครับ
พยายามสาวหมัดสู้นะครับกาเบรียลแต่ว่าความแม่นยำที่สู้ศรขาวไม่ได้ครับ วงในนี่โอ้โหมาดวลกับขุนเข่า มันก็ยากเลยครับ อืมดึงแล้วก็คืนได้แข้งขวา
แข้งซ้ายก็มีครับโอ้เตะดีทั้งสองแข้งเลยครับศรขาว
มาดูยกสุดท้ายครับ อาจารย์รัชกรตาราพันธ์เรียกมาคุยกันก่อนแล้วก็สับมือ แม่เริ่มจะเข้าฟอร์มเข้าฝักครับแข้งของศรขาว
โอ้แล้วจังหวะวงในนี่ไม่มีเสียเปรียบเลยครับศรขาวครับ ดูครับแม้ว่าจะตัวเล็กกว่าครับแต่รัดอยู่ครับดูครับ
โอ้โหไม่ง่ายครับดวลวงในกับกาเบรียล แล้วเอาอยู่นี่ อาทีมลูกนี้ดีครับกาเบรียลครับตามเข้าไป
อ่ะศรขาวรัดล่างบ้างครับ โอ้ไปไม่เป็นเลยครับแกเบี้ยว โอ
โอ้โหถีบหรือจะสู้เตะครับ
้ ย
ฟังจากเสียงนี่ก็รู้แล้วครับ
อีกทีครับอ่ะ
มาอีกแล้ ว
อ่ะดูจะซ้ายหรือจะขวาครับ
น่าจะชวนทะเลาะวงในครับกาเบรียล
โอ้คิดผิดหรือเปล่าครับกาเบรียล แตกหรือเปล่าครับ
อะไรครับ
อ้าว
โอ้โห
ไปโดนอะไรเข้าไปครับ โอ้โหแต่สบายครับแผลเท่านี้ครับแกเบี้ยวบอกจิ๊บจิ๊บครับ
แม่พี่หมอบอกไปต่อไปต่ออยากดูต่อครับกำลังมัน
ศรขาว โอ้ สาวหมัดครับเราต้องระวังเหมือนกันนะครับศรขาว
โอ้โหโดนลำตัว รัดล่างแบบนี้เรียบร้อยครับ
แกก็จะไปเล่นวงในครับตัวเองก็ โดนแข้งสิครับแบบนี้
เตะได้ก็รัดเลยครับศรขาว safety first ไว้ก่อน เพราะเชื่อว่ากาเบรียลนี้บุกแน่ครับตัวเองแตก
โอ้วงในนี่ ก็ยังทำอะไรศรขาวไม่ได้ชัดเจนครับกาเบรียลดูศรขาวรัดครับ
ตี
โอ้ดูปลายหน้าครับโอ้
แหมคอแทบหักครับ เข้ามาแข้งขวาเต็มๆแข้งขวาอีกทีหนึ่งโอ้โหแชมป์โลกนี่เตะเป็นกระสอบที่ค่ายเลยครับแบบนี้
อ่ะทีมงานตะโกนว่าหมดแล้วครับใครหมดครับ
อ่าไม่เขาก็เราแล้วครับอยู่กันสองคน เข้ามาแข้งขวาแล้วครับอืมคิดช้าทำช้านะครับกาเบรียล ลัดคอไว้เรียบร้อยครับ
ขยับทีก็ผวาแล้วครับแกเบี้ยว <laughs> อ่ะจะซ้ายหรือจะขวาครับสองขวาขาขวาครับอืม
พยายามรัวกำปั้นนี่ก็มันไม่เข้าเป้าเลยครับตัวเองไม่ใช่มวยหมัดธรรมชาติ
แข้งโอ้ย
โอ้โห แม่จดจำให้มันฝังใจเลยครับแข้งขวาแข้งนี้
โอ้เนี่ยครับที่เรียกว่าเตะฝังแข้งนะครับ อ่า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 
แค่ศรขาวก็ดูเหมือนว่าจะผ่อนแล้วเลยครับ
โอ้แกเบี้ยวเองก็แหม่ท้อหรือเปล่าครับ อ่าถีบเอาไว้ครับ
โอ้โหกระดูกปอแปรปอแปรเลยครับกาเบรียลเปเรล่า
โอ้โงนไปเงนมาเหมือนกันครับพอเจ้าการยาวครับโอ้หมดสามยกครับ
โอ้ทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับต่อยสนุกครับคู่นี้ ดูภาพช้าครับ นี่ครับบินตีครับกาเบรียลเปเรล่าโอ้โหเหน็บไปบริเวณสีข้างแต่แข้งซ้ายนี่โหมันได้น้ำได้เนื้อกว่าเลยครับ
โอ้
หวดครับทั้งซ้ายทั้งขวา
โอ้เตะดีทั้งสองแข้งครับสองขาดูครับ เอวอ่อนเลยครับแข้งขวาแข้งนี้
เตะเต็มหน้าแข้งเลยนะครับโอ้ลูกนี้น่าจะแตกตรงนี้เลยครับศีรษะมาชนกัน
แต่ก็เล็กน้อยครับมันเป็นจังหวะครับโอ้และแข้งขวาโอ้โหแข้งนี้หลังแอ่นเลยครับ โอ้โดนเข้าไปสองแข้ง
ก็คงจะเจ็บจนตัวชาแล้วนะครับแกเบรียล
We have our winner from the red corner.
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับศรขาวศิษย์กำนันลือครับแหมวันนี้จับแจ๋วครับสมราคาแชมป์โลกครับ